อยากให้รู้ว่าเราอ่ะรู้จักกันมากแค่ไหน
ทายใจนั่นแหละจะเปลี่ยนวิธี
เมนูโปรดของปอยที่ม้าทำให้กินคืออะไร
หมูระเบิด
เรียนจบได้
ไม่เดี๋ยวก็เปิดแล้วก็อ่าน
อันนี้คืออะไร
นี่ชื่อ
เป็นรายชื่อ
เอ้าปอยมีเขียนชื่อบนลงไปในคำถาม
แล้วปอยเขียน
เขียนชื่อปอยฮะ
อ๋อว่าปอยเป็นเจ้าของคำถามเหรอ
ไม่หมายถึงว่าของปอยเอาปอยแรกว่าคิดให้เขียนว่าคำถามของเราเอง
ไม่
ไม่
ถ่ายยังนี่
ถ่ายแล้วเนี่ย
เขาก็ได้รับชมความโง่เง่าของมึงกันทั้งประเทศเนี่ย
อันนี้ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมีชื่อปอยอ่ะให้ปลาแล้วก็พูดว่าควายอย่างนี้ทีนึง
แต่วันนี้ต่อให้มึงตอบถูกหมดก็มึงแพ้อยู่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ยังถามอีกแล้วว่าทำไม
พี่น้องป.4สวัสดีจ้า
เย้
เล่นยังไง
โอ้ยก็ง่ายๆกันจ้า
คือมันจะมี2กล่องกล่องหนึ่งเป็นกล่องชื่อ สมมติก็จับมาได้ชื่อเจ๊ปาล์มก็แล้วก็จับอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องคำถาม เป็นกล่องคำถาม เช่นแบบว่าชอบกิน
ปอย
อาหารอะไร คำถามมันก็จะไปรวมกันว่าก็จับได้เจ๊ปาล์มใช่ไหมก็จะกลายเป็นเจ๊ปาล์มชอบกินอาหารอะไร
ใช่
แล้วก็ตอบ
คือเกมวันนี้คือเกมอยากให้รู้ว่าเราอ่ะรู้จักกันมากแค่ไหน
ทายใจนั่นแหละ ทายใจนั่นแหละจะเปลี่ยนวิธี
ปอยเริ่มก่อนถ้าเราจับได้ชื่อปอยเองอ่ะ
ก็ต้อง
ก็จับใหม่ยากไหมล่ะ
จับไป
สมแล้วที่กูเขียนว่า
จิ๋ว
จิ๋วคำถาม
วงเกาหลีที่ชอบที่สุด
วงเกาหลีที่จิ๋วชอบที่สุดคืออะไร คุณรู้จักเขามากแค่ไหน
รู้มาก่อนอะรู้แต่เดี๋ยวนี้
เรื่องนี้ให้พูดออกมาพร้อมกันไหม ถ้าพูดมาพร้อมกันเนี่ยกลายเป็นคลิปทายใจอีกแล้วนะ1 2 3
ซุปเปอร์จูเนียร์
ทำไมปอยถึงคิดว่าทำไมชอบ
ก็เสียตังค์เป็นหมื่นไปดูก็ต้องชอบเลยถ้าผิดนี่กูชกมึงแน่ แม่มึงลงมาชกมึงกัน
ไม่มีวงไหนที่ชอบเท่านั้นอีกแล้ว
มีก่อนหน้านี้พี่อ๊อไข่วันละ
ปอยได้1คะแนนโอเคก็หยิบขึ้นมานะครับ ของตัวเอง ทำไงอ่ะอยู่ดีไหมทำไงดีอ่ะอยู่ในของตัวเองอ่ะ
ไอ้ควาย
โง่ไหม
ไอ้เจ๊ ชื่อแฟนคนที่3
โอ้ชื่อแฟนคนที่3
ชื่อแฟน
พอตอบได้อันนี้โคตรง่ายเลย
1 2 3ไอ้กิ้ง
เอาก็แฟนกู ตอนอยู่ที่ดามีแฟนทั้งสองคน
ใช่ไหม
แล้วก็พอมาอยู่ยวเนี่ยก็เป็นกิ้ง
โอเคก็ถูกต้อง
แล้วทำไมบ้านเราเวลาเรียกสองก็ได้ด้วยเวลาเรียกกิ้งก็เรียกไอ้กิ้ง
ไม่ได้ไอ้กิ้งไอ้กิ้ง
ปอ
เฮ้
น
ยดูนี่ว่าจะตอบได้เปล่า
จับ
ปีพศที่เกิด
โอ้ง่ายว่ะ
ง่ายอันนี้
โอ้โคตรง่ายเลย
ขังน้ำตายอีก
กระจอกเราไป2 5
เอา
พูดพร้อมกัน
พอพูดพร้อมก็พร้อมมันเลยพร้อม
มึงเป็นใครในรอบนี้
ได้ชื่อใครได้ชื่อปอยไหมเหรอ
ปอยเลย
ชื่อปอน
ชื่อกอ
อ้าวเหรอเอายังไม่ได้
จริงเหรอไม่ได้ยินว่าชื่อปอย
ปอน
ปอนโอเค
เหงาเลยอุตส่าห์25ไปแล้วเมื่อกี้1 2
1 2 3 2 5 3 2
2532
พี่ อาเจ๊บามได้1คะแนน มีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับพศ2532
จำได้แม่น
ยังไม่เกิด ก็เป็นคนพามาไปโรงพยาบาลในตอนนั้น
ออกมาก่อนแล้วก็ อุ้มมาไปพอถึงหมอแล้วก็เข้าไปใหม่นะ
โอเค
เอ้ยจับชื่อก่อน
ได้ชื่อของ ปอ
มึงอ่านดีๆนะ
ย ปยอปัญญาอ่อนมีคนเดียว
คำถามกูนี่คำถามกูนี่
IG เราเขียนแฟนถ่าย
อะไรของมึงนี่
ไอ้ของเลย
IG เราเขียนแฟนถ่ายมีคน follow กี่คนกูจะไม่รู้มึงอ่ะ
ไปดูคำตอบกัน
ตัวเองยังไม่รู้จริง
ไม่อยากรู้จักแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเปิดเลย
เอาต้องเอาตัวเลขเป๊ะๆเลยไหม
ก็3เลขแรกอ่ะ
โอ้โห ไอจีกูคนฟอล
ใบให้ว่ามีเคหนึ่งเอ้ยเอา
เอาหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งเอา
ตืดตืดจุดตืดแล้วก็เค
โอเค1 2 3 1 1.8 เค
1 3 0 8
ข้อนี้ผิด
เขียนไป2,000สรุปคะแนนรอบที่1ปอย1คะแนน ก้อน1คะแนน เจ๊ปาม1คะแน
เย่
นน้องปาย10คะแนน
เดี๋ยว
น้องวาย0คะแนน
เอาของปอย ปอน ให้ได้คำถามปอยนี่ ปอย เมนูโปรดของปอยที่ม้าทำให้กินคืออะไร
ก็เมนูโปรดของก้อไง
ก็ไอ้นี่
1 2 3
หมูระเบิด
เสียงมันเป็นแบบหมูระเบิด
หมูระเบิดเนี่ยมันคือหมูก้อนทอดนั่นแหละ แต่ว่า
เค็มๆอ่ะ
ตอนเด็กๆมาก็เรียกให้มันดูแบบเด็กๆอ่ะแล้วรูปร่างมันเหมือนมันระเบิดอ่ะก็เลยเรียกหมูระเบิด
รอบนี้บอยได้1คะแน
เย้
นอัตราก็
ไป บ้า
ผ่านไปแล้ว
กีฬาที่ชอบ
มึงมีกีฬาที่ชอบด้วยเหรอวะ
มีง่ายๆ
1 2 3บาส
มึงเคยเห็นมันเล่นเหรอ
เฮ้ยตอนเด็กๆมันจะทำเท่เล่นบาสอยู่มัน
ใช่ว่าเล่นเก่งมากเล่นบาส
มันเหมือนแค่เก๊กๆไป ในสนาม
มันสนุกไหม
โอเค
ข้อนี้ไม่ได้คะแน
เย
นอ้าวตาน้องปาล์ม
้
ปอน
อ้าว
ปอนแล้ว BNK คนที่ชอบที่สุด ตอบเลย
เอาช่วงนี้นะเอาแค่ช่วงนี้นะ
เอาช่วงนี้
พร้อมนะ 1 2 3
แก
เชอป้าง
ว
แก้วเหรอ
ไม่เห็นเคยพูดถึงแก้วเลย
ก็แชร์ไม่ได้เนดา
พี่เด็กเป็นแฟนกอใช่ไหมเวลาจะว่ากอหรืออะไรสักอย่างก็จะมีคำว่าแคปตามท้ายแล้วมันจะซ้อมลงว่าเธอว่าเธอไม่ทำเฮียอะไรเลยไม่แคป ซึ่งก็ต่างกับว่าแคปบอกคือเธอว่าเธอไม่ทำเฮียอะไรเลยไหม
โอเคข้อนี้ผิด
โอเค ต่อไปตามมาไป ก็ เบอร์โทร
อังก้อนเลยเหรอ
ใช่น้องไวจำได้
นั้นก็ไม่ต้องก็ได้ถ้าจิ๋วจำได้เดี๋ยวจิ๋วก็ได้คะแนน มันก็ไม่
โอเค1 2 3 0 8 2เพราะว่าเอาไปใช้ที่ All Member
เออใช่
เอาละ
จำได้เพราะใช้ All Member เหมือนกัน
ตามบอยไง
ใช่
ป้า
เย้ถามว่า
สายตาสั้นเท่าไหร่ข้างขวา
โอ้
กูจะรู้ได้ไงวะของกูเองกูยังจำไม่ได้เลย
พร้อมนะ1 2 3 225เจ๊ปามเป็นคนเดียวที่สายตาไม่เท่ากัน
175 ไม่พอก็ไม่เท่า
อ๋อเหรอ
พอก็ไม่เท่า
อ๋อเหรอเอากูเป็นคนเดียว
เป็นคนเดียวที่ไม่รู้
น้องไปนี้400แล้วอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
สองข้างเลยเหรอ
ของข้างตอนแรกไม่เท่ากันตอนหลังเท่ากัน
มันทำมึงทำงานอย่างนี้แหละไอ้ข้างหนึ่งเพิ่มมาเรื่อยๆ
โอเค
อ่ะ
ปอยไม่ได้คะแน
โอเค
น
เอามาตากออ่ะไป
อ่ะ อีกแล้ว
ถามว่า
ข้อความในไบโอใน IG ของคนนั้น
โอ้โห
โอ้ อันหนึ่งสองสามเจ๊ปามพี่น้องป
พี่น้องป .4 ตอนใหม่
.4
ข้อนี้ไม่ได้คะแนน โพยอ
โอ้ ย
เอากระดาษ
ใช่
มึงแน่เลย
ทำไมถามกูล่ะ
กระดาษเปล่า
เขียนทุกอัน
ชื่อแฟนคนแรกครูมณีนุช
วรวุฒิ
ชอบ
ครูประสาท โอเคเล่าเรื่องครูประสาทได้ฟังไหมพี่น้องป.4ไหมครูประสาทเขาท้าเด็กวันแรกที่มาสอนเนี่ยเขาบอกเปิดคุณเปิดในดิกชันนารีในพจนานุกรมได้เลยประสาทแปลว่าฉลาดมีความรู้เพื่อนบอยเปิดประสาทแปลว่าบ้าครับ ครูประสาท
แล้วครูประสาทนั้นไม่ชอบใส่นาฬิกาเอานาฬิกาปลุกนะ ใส่กระเป๋าไว้อย่างงี้ขอดูเวลาก่อนแล้วก็หยิบดู
ใจดีป่ะ
ใจดีเขาเป็นคนพูดว่าแบบมีแบบเด็กนักเรียนคนนึงมาถามผมลืมไปเลยว่าเคยมีคาบแล้วเคยมีคาบเหรอครู
ดี คือต้องหมายเหตุคนที่อยู่ภาคเหนือหรือว่าเคยเนี่ยภาษาใต้มันจะแปลอีกแบบนึงแต่แปลอะไรก็ไปหาเอาเองในเน็ตแล้วกัน
แล้วเขาก็มีอีกอันหนึ่งเขาบอกผมสลวยสวยกว่าที่เคย
สดชื่นกว่าที่เคย แล้วมาเลือกครูประสานได้ไง ได้ใครนะ
เอา ชื่อแฟนคนแรก
อ๋อชื่อแฟนคนแรก
หนึ่งสองสามสอง
อิง
ชิบหายแล้วมั้งพูดมาแต่ละชื่อ
เอามาจากไหน
ก็นึกว่าแฟนคนแรกจะอยู่อนุบาลอะไรแบบเนี้ยจำได้ว่ามีคนหนึ่งชื่อสองก็เลยตอบไปมั่ว
ส่งไหน
ไม่ใช่
โอเคข้อนี้ไม่ได้คะแนนน้องปายได้ชื่อของเจ๊ปา
ๆอ่ะ โอเค
มอนิเมะเรื่องโปรดของปอย3เรื่อง ไม่รู้เหรอ
ของเจ๊ปาไงของเจ๊ปา
เพราะว่ามันยังไม่เคยเปิดอนิเมะดูเลยก็เปลี่ยนแล้วกันนะคำถาม ไม้แบนที่ปอยใช้
รอบมึงหมุนรอบมึงอยู่
ข้อนี้ง่ายวัคซีนโควิดเข็มแรกคืออะไร
อ๋อ
1 2 3แอสตราเซเนกาเย้
แอสตราเซเนกา
โอเคน้องไปได้1คะแนน
สรุปคะแนนหน่อย4รอบ
ปอยได้2คะแนน ก็ได้1คะแน
โอ้ยน้อยจัง
น เจ๊ปามก็ได้1 คะแนน
เอา
น้องปายได้2คะแน
เอา
นไปรอบที่4ไป
ปอ ชื่อครูประจำชั้นตอนมัธยมโอ้โห
โอ้
เป็นชื่อเล่นนักการเมืองสักคนหนึ่ง
1 2 3
ก่อนไม่พูดออกมา
ผิด
ไม่ใช่ ไม่คิดว่าจะถูกอยู่แล้ว
น้องไว้ขอเดาตอบพร้อมกัน
1 2 3ป้อม ปอยไม่ได้คะแน
เอ
น
หรือรอบนี้มี steal ได้
เอาน้องงั้นน้องไว้ได้คะแนนละ
เออ steal ได้
เย้
เอางี้ใคร steal ก็ได้แต่ถ้า steal แล้วผิดอ่ะ-1
โอ้โอเค
โอเค
อุ้ยดีนะกูถูกเมื่อกี้
สรุปก็คือเดี๋ยวก็จับมาแล้วถ้าสมมติก็ตอบผิดอีก2คนที่เหลือก็จะสามารถ steal ได้แต่ถ้า
โอเค
steal ได้คะแนนก็ได้1แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ-1
โอเค
อ่า
โอเค
น้องปลายชัวร์
เจ๊
รู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ผลไม้ที่ชอบที่สุด
พูดออกมาก่อนเฮ้ยน้องปลายข้อนี้ง่ายนะถ้าสังเกตเพิ่งกินด้วย
เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะ
Steal
มา
1 2 3
มะม่วง
ไม่เลย
ก็จะตอบสับปะรดตอนแรกแต่พอนับ1 2ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราตอบมะม่วงอ่ะแม่งจะเหยียบได้ทั้งมะม่วงเปรี้ยวกับมะม่วงหวานมะม่วงมันเหยียบได้เยอะโอกาสมันน่าจะเยอะกูไปทางมะม่วงดีกว่า
จริงๆมะม่วงอะไรก็ได้นะถ้ามันติดหวานนิดนึงแต่กึ่งเปรี้ยวก็กินกับน้ำปลาได้
เออ
ไม่มึงหวานหรือเปรี้ยวหรือมึงก็แดกกับน้ำปลาที่ตามสังเกต
โอเคข้อนี้ก็ได้1คะแนนเจ๊ปาม
โอเค
จิ
จิ๋ว
๋ว
นี่รู้เรื่องกูหมดไส้หมดพุงเลย
ผลไม้ที่เกลียด
คิดอะไรไม่ออกแล้วไอ้เจ้าเดี๋ยวเกียร์ได้เดี๋ยวกันผลไม้ที่เฉย
หนึ่งสองสาม
กล้วย
ผิดกล้วยกูกินจนกูจะเป็นลิงอยู่แล้ว steal นะหนึ่งสองสาม
ทุเรียน
ทุเรียนถูกต้อง
ไอ้ยา
กล้วยอ่ะก็
น้องชอบกินกล้วยเหรอจริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
มันทั้งรูปลักษณ์และความ
ใจ
texture ในปาก
ใจ เราอ่ะมันแบบ
ได้ไปแบบ ยังเหนียวเหนียวอยู่ในปาก ไม่แต่ว่ากล้วยทอดอะไรพวกนี้ก็กินหมดเลยที่ไม่ใช่กล้วยที่มันปอกออกมาก็กินหมด
กล้วยที่แปรรูปกินได้หมดอ่ะโอเค
ข้อนี้ปอย steal ก็
เย่
อันนี้แม่เรื่องโปรดของปอยอ๋ออันนี้ได้นี่ของก็ได้
เออก็ได้
เอาที่หนึ่งในใจเลยหนึ่งสองสามพ่อบ้าน
พ่อบ้านสุดเก๋า
พ่อบ้านสุดเก๋า
ยังไม่ใช่
โอ้
โอ้โหย
ยใครจะ steal
โอ้ยจะ steal ไหมเอาให้เลยเอา เดี๋ยวไว้รอ steal รอบสุดท้าย
เป่ายิงฉุบคนที่
ใครชนะ
คนชนะได้ต่อ
ชุบ
ชุบ
ชนะ
ปอยชนะ
โอ้ยได้ตอบก่อน
ชนะได้ตอบ
ยิ้มอะไรของมัน
ยิ้มแบบสมองไม่รับอะไรเลยอ่ะ
ได้ตอนยิ้มมันโง่อยู่
เอาตอบ
ตอบ
โตเกียวรีเวนเจอร์
ถูกไหม
ไม่รู้
มึงยังนั่งดูกับกูอยู่เลย
กูเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเราอยู่กรุงเทพเป็นสองคนกูก็หาอะไรทำกับมึงบ้างไง
เหรอ
อ่ะ
ไททัน
ถูกต้อง โอเค
เราเลยเนี่ย
แล้วเสียแต้มด้วยกู
อ่ะสรุปคะแนนหน่อยบอยได้หนึ่ง
เอ้าทำไมได้หนึ่งอ่ะ
ก็โดนลบ
อ๋อ บอยได้สอ
เออ
งก็ได้สอง เจ๊ปามได้สอ
โอเ
ง
โอ
ค
เสมอหมดเส้มอหมด
น้องไว้ได้สา
ไอ้ยา
ม
อะไรวะลูกนี้ไม่ steal อ่ะ ไป
อ่า
ปีนักกษัตริย์เอามา
หนึ่งสองสาม
แพ้
ถูก
เย้
ต่อมาตากรอไป เครือข่ายมือถือ
หนึ่ง
ทรู
ถูกต้อง
เอ
ก็ได้หนึ่งคะแน
โอเค
น
ปอย หนังที่กลัวที่สุด
มีเรื่องเดียว
เรื่องอะไรวะ
กลัวไม่ได้หมายถึง
เฮ้ย steal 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 steal
ตอบกันตอบกัน
ดอม
หนึ่งสองสาม
ชัตเตอร์
เฮ้ย
ถูกต้อง แม่งเป็นเรื่องเดียวเลยที่กลัวมากโคตรกลัวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ดูหนังผีจนโตเลยเว้ย
เรื่องที่น้องใบกลัวที่สุดคือชักกี้
ชักกี้กดติวิญญาณ
ชักเตอร์พอตอนอนุบาล มาพาไปดูในโรง
เอาเลยลูกเอาเลย
ภาพยังติดตาถึงทุกวันนี้คือมีเด็กยักษ์เดินบุ้งบุ้งแบบเดินขึ้นมาเยี่ยวเกือบลาด เจ๊ปามได้1คะแนนโอเคน้องบอยมาปอยจำนวนก้าวที่เดินไปในวันนี้ในแอปเฮล
อยาก
แล้วต้องตอบให้ถูกกี่หลัก
หลักพันกับหลักร้อยแล้วกันสองหลักแรกวันนี้บอยไปแค่มอมาอย่างเดียวเดินไปกี่รอบ
รอบเดียว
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 ต่อไปนะ6 3
ผิดทั้งคู่
เนี่ย
63นี่คืออะไรนะ
6,309
แล้วแต่ตอบให้ถูกแค่
2หลักแรก
โอ้โหสองหลักแรกนั่นก็2ตัวหน้า2ตัวท้ายในลอตเตอรี่แล้วนะ
เปลี่ยนข้อเปลี่ยนข้อ
ไม่เอาหลักแรกหลักเดียวดิ
ไม่เปลี่ยน
หลักแรกหลักเดียว
หลักแรกหลักเดียวป่ายิงฉุบใครชนะได้ตอบก่อน
กูไม่จะเดียว
เจสติล5
ถูกครับ
ไอ้สัส เจ๊ปามได้1แต้มโอเคสรุปคะแนนปอยได้3คะแนนก็ได้2คะแนนเอ้ย3คะแนน
อ้าว
เจ๊ปามได้4คะแนน
พอ steal เมื่อกี้
น้องปายได้3คะแนน
สรุปผู้ชนะคือเจ๊ปา
เย้
เราอ่านอันอื่นไหม
มึง present ยังนะ มือถือเครื่องแรกในชีวิต
ก็คืออะไร
LG ป่ะเครื่องเล็กๆอ่ะ
สีเงินที่เรามาอัดเพลงไงจำได้ไหมแต่จะขอใจสักวันก็มันชอบชวนมาร้องเพลง
ใช่แล้วพอท่อนแต่จะขอใช้สักวันให้ลองพร้อมกันพอร้องออกมาเหมือนโฆษณายาทำยาล้างจาน
แต่จะขอใช้สักวัน
เมื่อก่อนอะที่อัดเสียงอะคือก็อัดเสียงก็ไว้เป็นใครก็ไม่รู้แล้ว คุยพูดอยู่คนเดียว
โคตรเลวโคตรเหี้ย
แผ่นนี้ดีกว่าแผ่นนี้ตอนเด็กๆปอยเคยร้องไห้เพราะเกมเกมหนึ่งเกมนั้นชื่ออะไร
เรื่องของมึง
กู ต้องรู้ไหม
เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบใคร
เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบฉัน
รู้ไหมรู้ไหมเกมอะไรรู้
รู้ตอบพร้อมกันยังได้เลย
จริงเหรอ
1 2 3
ก็ตอบได้
Harvest Moon
ใช่
เหรอ save หายอ่ะ
save ทับคุณต้องการ save ไหมจริงๆไม่ต้องไอ้เหี้ยนี่ต้อง save ทับภาพยังติดตาปล่อยแม่งวิ่งไปกดปิด กดปิดเครื่อง ไม่ทัน
โปเกมอนตัวไหนที่ปอยชอบ
ไปทำจ้อยมาด้วยเว้ยนี่เอามานี่เอาจ้อยมา ดาราหรือนักแสดงหรือนักร้องในดวงใจปอย
กล้องที่ปอยใช้ อะไร
เรื่องของมึงแหละกูจะไม่ดูน้ำศอกอะไรหรอกโอเคและนี่ก็คือการทายใจแบบเปิดกระดาษนะคะ
ไม่ใช่
รู้จักกันแค่ไหน
กันแค่ไหน
โอเค
โอเคจบรายการ
ลืมใครอยากให้พวกเราทำอะไรนะครับก็สามารถบอกมาได้นะครับ
ขอร้องช่วยบอก
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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